ครับสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ
ราติการไกรบุตรดานะคะ เจ้าหน้าที่ประจำตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับผมสุรเชษฐ์โพอ่อนครับที่ปรึกษา เครือข่ายเยาวชนตำบลบางหัวเสือครับผมแหมยินดีเหลือเกินที่ได้ขอบคุณมากครับ เขาบอกว่าคุณพี่นี่ใจดีบอกว่าตบมือให้ก่อนเลยต้องปรบมือให้ก่อนเลยถ้าว่าดนตรีเล่นไม่ดีหรือพูดไม่ถูกใจจะโดนตบบ้องหูเนี่ยนะครับพี่
เขาไม่
อ๋อ
รุนแรงขนาดนั้นค่ะคุณเชษฐ์
ไม่นะครับคงไม่นะครับนั่ง ด้านหน้าเนี่ยเขาบอกนั่งด้านหน้าเนี่ยเป็นสว
สวคืออะไรคะ
พวกสูงวัยเท่านั้นแหละครับ
เราค่ะ
เพราะนั่งยิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ยิ่งฟังไม่ถนัด
อ๋อต้องนั่งใกล้ๆพี่ตามด้วยนะไม่ดูหน้าเลยมาเรียกเราพี่เนี่ย
นะครับ ใครหน้าแก่ผมเรียกพี่ทั้งหมดแล้วครับเปิดหน้าผมที่เห็นหน้าเหี่ยวๆอย่างนี้ <laughs> นี่ก็มีแต่เสียงวัยรุ่นต้องบอกว่าที่หน้าผมเป็นอย่างนี้ได้เพราะว่าผมไปกินสะเดาครับผมแพ้สะเดากับน้ำปลาหวานหน้าเลยเหี่ยวก่อนกว่าวัย
แค่ยอดเดียวนะเนี่ย
มันทรยุทธ์อายุใช่ครับผม
ไปขนาดนี้เลยเขาเรียกว่าหน้าตาทรยศอายุค่ะ
ใช่ครับวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้มครับ
วันนี้นะคะที่ผ่านมากิจกรรมของเราเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยวันนี้เป็นกิจกรรมของโครงการรักป่าสร้างคน
เช้า
84 ตำบลวิถีพอเพียงเลยนะคะเป็นกิจกรรมเนี่ยของ 4 ภาค
ครับ
ค่ะ
อ๋อสี่ภาคมีกิจกรรมของสี่ภาค้เลย
ใช่แล ว 84 ตำบลเนี่ยเป็นกิจกรรมของทั้ง 4 ภาคเลยมีภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ
เสียงเหนือแหละครับเสียงเหนือ
เฉียงเหนือค่ะแล้วก็ภาคใต
ภาค้ ไหนขอเสียงพี่น้องชาวตะวันออกเฉียงเหนือครับ โอ้ตายแล้ว อุ้ยอุตส่าห์ว่าเสียงเหนือ
ก็ต้องสำเนียงคุณเราพูดภาคไหน
จังหวัดไหนเนี่ยจังหวัดไหน
ขอนแก่น
โอ
เราพูดภาค้ไหนสำเนียงเราต้องไปค่ะใช่ไหมคะไม่โกรธเนาะ
นี่แหละครับ มัน อย่างว่าครับมาอยู่กรุงเทพไม่ค่อยนานเท่าไหร่มันต้องมีเคล็ดแรกออกมาบ้างแหละครับผม <laughs> เอาจ้ะใจเย็นใจเย็นนะไปคุณใจเย็นเอา
ค่ะ ค่ะตะวันออกเฉียงเหนือเนาะแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
ครับ ครับเฉียงเหนือ ภาคใต้แล้วมันมีกิจกรรมของแต่ละภาคเนี่ยมีอะไรมาแสดงหรือว่ามาโชว์บ้างครับโชว์ผลงาน
ค่ะ ที่ตั้มไป survey มาเลยนะคะถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยที่ผ่านๆมานะคะก็จะมี ชาใบหม่อนได้ไปชิมมาด้วยอร่อยมากหอมมากค่ะคุณเชษ
ชิมีชิมีชิเวจะได้ทางด้านนู้น้โอเคแล้วมีอะไรอีกครับผม
ใช่แล ว ค่ะส่วนภาค เหนือเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็ที่เห็นเนี่ยก็จะมีไม้กวาดนะคะการทำไม้กวาด
การทำไม้กวาดจากภาค
ใช่ จากภาคเหนือค่ะเป็นการทำไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ
เหนือ อ๋อครับผมจากภาคเหนือก็มีไม้กวาดดอกหญ้า
ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นภาคกลางเนี่ยที่ซุ้มสาธิตเนี่ยก็มีการทำอินทรีย์บอลนะคะ
อีซีบอลครับ
ใช่แล้ว
อ๋อใช่แล้ว
ค่ะ แล้วก็มีการสาธิตการทำน้ำยาเนกประสงค์
อ๋อจากภา
กลางค่ะ
คกลางนะครับผม
ค่ะแล้วต่อไปนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เสียงเหนือเหรอครับ
เฉียงเหนือค่ะก็จะมี
ลุ้นนะพ่อแม่พี่น้องลุ้นไม่ง่ายไม่ง่ายลุ้นบอกครับ
ค่ะ
เอาเฉียงเหนือครับขอทานภัย
แม่ใหญ่เนี่ยก็จะปั่นฝ้ายโชว์นะคะ
มีการปั่นฝ้ายโชว์
ใช่ ทำผ้าฝ้ายอะค่ะเป็นเส้นฝ้ายนะคะ
ที่ใช้ ทอกับฟืมบ่ไม่ไงฟืมหูจักว่าครับฟืมโอเคผมไม่ตกสำรวจฟืมเข้าใจแล้วฟืม
นั่นแหละค่ะค่ะส่วนภาคใต้นะคะก็จะมีขนมไทยไปชิมมาแล้วเหมือนกันขนมกะละแมค่ะอร่อยมากค่ะ
ครับ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเลยค่ะ
ต้องมาที่นี่เลยแล้วก็การออกร้านของชุมชน
ใช่ค่ะภาคใต้ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ชุมชนนี้มากมายเลยเมื่อกี้ผมไปดูแล้วทางด้านนี้ยังมีกระปุกออมสิน
ใช่แล้วค่ะจากกระบอกไม้ไผ่
มี แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า
จากยางรถยนต์ จากยางรถยนต์ค่ะ
แตะ
อ๋อ
นะครับโอ๊ย ไม่รับมุกเลย
อ้าวเหรอ อันนี้เล่นมุกเหรอเนี่ยไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
ครับผมรองเท้าแตะนะครับจากยางรถยนต์รองเท้านี้ใช้ถ่ายละครมาหลายเรื่อง
อ๋อค่ะ
ใส่ไปนะครับยันสิ้นชีวิตยังรองเท้ายังไม่สึกเลยรองเท้าเขาทนและเหนียวดีจริงๆต้องไปซื้อใช้กันถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็เป็นของชุมชนด้วย
ใช่แล้ว
ครับผมกิจกรรมนั้นยังมีอีกมาก
ค่ะ และที่จำหน่ายนะคะจะมีการทำน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาซักผ้าล้างจานถูบ้านน้ำยา อาบน้ำใช่แล้วอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกอย่างในขวดเดียว
อเนกประสงค์เลย ใช้ได้ทุกอย่าง แล้วราคาครับราคา
ถูกมากค่ะไม่
ถูกมันให้ฟรี
ถูกมันให้ฟรีเลยคุณ
ครับสรรพคุณ
ใช่ สรรพคุณเหรอคะปลอดภัยค่ะไร้สารเคมี
ล้างรถ
ล้างรถเป็นรถ
ถูบ้าน
ถูบ้านเป็นบ้าน
ถูบ้านอย่าซื้อใช้ครับผมเคยซื้อไปครั้งก่อน น้องสาวกับคุณแม่ลื่นอัมพาตกินเลยครับอย่าไปใช้มันลื่นสะอาดเกินดีจริงๆนะครับต้องบอกว่าสรรพคุณก็ดีจริงแล้ววันนี้ผมนอกจากนี้ครับตำบลหลายๆอย่างแล้ววันนี้ผมมาในตัวแทนนะครับวันนี้มาเป็นพิธีกรของตำบลบางหัวเสือวันนี้บางหัวเสือมีมานำเสนออีกครับ
ใช่ค่ะจริง นำเสนออะไรคะ
กลุ่มแม่บ้านนวดครับ
คุณชงตำบลตัวเองมาก
ไม่ได้ชมครับผมขอบอกเลยครับขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเมื่อยนะครับจะจับเส้นแบบกระสายเส้นหรือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเมื่อยเชิญนะครับยังอยู่อีก2 วันตำบลบางหัวเสือเชื่อไหมครับบางคนเดินมาอย่างนี้นะครับเดินมาปุ๊บบอกว่าเส้นสะบักจม บอกกลุ่มแม่บ้านเดี๋ยวแม่บ้านจับให้เดินมาอย่างนี้ครับขากลับครับ ลองเข้าไปครับแล้วนวดดีจริง
คุณพูดอย่างนี้แล้วใครจะกล้าไปนวดเนี่ย
ลองไปนะครับผมไปนวดมาแล้วนะครับเดินปลอนะครับของก็ดีจริงๆครับต้องตำบลบางหัวเสือจริง
ให้ฟังเพลงเบาๆนะครับจากกลุ่มเยาวชน กลุ่มดนตรีสากลก่อนนะครับเป็นบทเพลงช้าๆเพราะๆผลงานเก่าๆของโบวี่ ยอมจำนนฟ้าดิน
โอ้ค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
อยากต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอหรือเปล่า ทำไมนะต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมนะหรือที่ยืนยาว ถึงในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนน ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำว่าในวันที่จำต้องจากอยากให้รู้รักเธอมากและจะรักรักตลอดไป ก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอ ก็ชาติหน้าค่อยพบกันใหม่ วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน พอใจแล้วใช่ไหมฟ้าดิน ที่ได้เห็นว่าคนต้อยต่ำมันต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตาตก โลกใบนี้มีคนมากมายทำไมต้องเป็นเราสองคน ยอมจำนนให้แล้วหวังว่าคงพอใจ ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำว่าในวันที่จำต้องจากอยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักรักตลอดไป ก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอ ก็ชาติหน้าค่อยพบกันใหม่ วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำว่าในวันที่จำต้องจากอยากให้รู้รักเธอมาก อยากจะรักรักตลอดไป ก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอ ก็ชาติหน้าค่อยพบกันใหม่ วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน คนรักกันยี่ฟ้าดินถึงไม่เข้าใจ ขอบคุณค่ะ